ก็ถือว่า
มาร่วมงาน
ในนามตัวแทนของเจ้าภาพ
ขึ้นบ้านในพี่ลำพันธ์ครับอั่งเปา
ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเด้อ
เราจะ พาไปหา นะครับ เจ้าของนา
นะครับหลาย ๆ ถือว่าเป็นการทำบุญบ้านในปีที่สองของป๋าอำนาจ
เจ้
เมื่อนี้ขอบคุณพ่อครัวแม่ครัวที่ร่วมด้วยช่วยกันทุกแผนกแหละครับ
ซอมาร่วมงานไหมครับ
อั่งเปา
ผู้ดูแล
หนาขึ้นใสแท้
เลิศไหมคะ
ว่าจะเป็นฝ่ายบริการ
สวยปะ
หน้าสวยมาก
ทุกท่านที่บ่
เลิศไหมคะ
เลย
ได้เอ่ยชื่อ
อะไรนะ
หน้าสวยมาก
เลิศมากเลยค่ะครีมเขาดีค่ะ
อยู่ในงานนี้ก็ ถือว่าบรรลุ
น้องครีมดีมาก
ครีมดีมากเลยเปลี่ยนไหม
เออ
วัตถุประสงค์ไปด้วยดีกะ
เปลี่ยนไหม
ฮะ
ขัดบ่ได้กะ
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเบิงวัด
ทุกท่านนะครับที่ร่วมด้วย
ดูดิ
อุ้ยฝ่ามันหลดลงไปพี่พันพันหาย
ช่วยกัน
ลดออกนี่
เลยไหม
ตรงนี้ไม่มีเลย
เฮ้ยมันหายเลยไหม
ใช่นี่คือไม่มีเลย
ช่วงนี้นะครับ
ฝ้าหายเลยอ่ะ
ทางพระคุณเจ้าเพิ่นกำลัง
แต่ก่อนมันจะเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ได้อวย อันนี้ใส่
ฉันภัตตาหารอยู่ข้างใน
จริงๆจริง
ใส่กันแดดป่ะเนี่ย
นะครับ
ๆ อันนี้เคยใส่กระแดดนะ
เอากะรอ
ถ้าหายหายอีหลีนี่พี่
ผู้ใดบ่ท่านได้กิน
เห็นไหม
ลำพันธ์
กะเชิญ
ไม่ค่อยมีเลยเนาะ
เดี๋ยวถ้ารับเศษหลวงพ่ออีกก็ได้นะครับ
อันนี้กล้องสดด้วยนี่
ไม่มี
เออ
ข้างในเอา
เลย
ว้
มา
กินข้าวไป
าสวยแฮงยังมาได้กินเขากลับ
จากหน่อยเพิ่นก็สิ
กินข้าวก่อน
มาหอด
กินข้าวก่อน
พรมน้ำมนต์ทำพิธีบางส่วนนะครับใน
โอ้ยกิน กินแล้วแต่ว่าสิมากินตำบักฮวงอยู่
ให้ก็เจ้าตำให้
ทางสงฆ์
เออเออเออว่ายาก
ปลาร้าแซ่บปากแดงเรา
กับปลาร้าแซ่บ
จัดการ
ฝากพี่น้อง
ไปไปตามสบาย
นะครับ ผู้ใดอยากส่อมมือถือก็มา
ป้าพี่น้องหน้าใสแฮง
นี่แหละอยู่หน้าบ้านป้าอำนาจนี่แหละติดต่อได้โดยตรงผู้ใหญ่บ้านสายจวด
อ่ะ สวัสดีครับ
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ
สวัสดีครับโอ้
อ่า
เบิ่งกล้อง
บ่ต้องไปไกลบ่ต้องไปตึกคอมบ่ต้องไปศูนย์สารคาม
กล้องสวนกันสวนไปสวนมาอยู่กล้อง
มาศูนย์หมองนี้ครบ
หลายหลายจักอีหยัง
จบเลย จบเลยครับ
ครับ
บ่ต้องห่วงครับ
เออ อาจารย์
รับประกันว่าบ่เอาเปรียบลูกค้า
อันนี้เอาไปให้พี่ พี่ลำพันธ์เนี่ยเบื้องหน้าใสขึ้นยังเนี่ยเบื้อง
ตามหน้างาน
พี่ลำพันธ์เอ้ยอันนี้ของละละละน้อยฝาก โอ้โห อันนี้อาหารนะครับ ทางในพระเพิ่นกะฉันเข่าอยู่ป่าตำบักหุ่งนะป่าตำบักหุ่งกินเนอะส้มตำส้มตำ
มือแรง
ตำ
นะครับทีมงานสาวหน่อยเพชรบันแท่งสิไปเปิดทำการแสดงอยู่ที่บ้านคำเรียงนะครับ
นี่ไปอสม
อำเภอเมืองอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ลำแหลม
หรือหม้อไม้
มาตะเหิง
ถือว่าเป็นคิวแรก
ฮะ
มาตะเหิง
มาวางใดนี่ล่ะ
ที่เปิดทำการแสดงอยู่หม้อไม้ครับมือแรกเด้อเชิญชวนพี่น้องนะครับ ไปจวดไปมัวน้ำ
นางใส
นางนี่ที่ทางกันนี่ได้ตัวนี้
กันถือว่าเป็นการส่งเสริม
ไม่เป็นตาแซ่บแท้พอปลานะ
ศิลปวัฒนธรรมของพี่น้องชาว
แซ่บตัวหมดแล้วเด้
บ้านเฮา
แต่
หมดแล้ว
คือสาวหน่อยเพชรแพง
พี่เก๋ครีมมัน
มีเดี๋ยวจะกินน้ำ
บ่ว่าจะเป็นบัวริมเบิงเพิ่นก็อยู่
พี่เก๋ครีมมันหอดเหรอดิแต่ว่ามันมันอยู่นี่ล่ะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่หมู่นี่แหละ
หมดแล้วจะหนอไปแล้ว
เป็นพ่อบ้านของเจ้าบ้านป้าอำนาจนี่แหละพ่อใหญ่เง่ามื้อนี้พอท่านได้เห็นหน้าอยู่เราสิติดภารกิจงานล่ำมาเลยนะนะครับมื้อแรงสาวน้อยเป็นลำแพงนะครับ
เอาไปแล้วบ่
อยู่หม้อไม้
จ่ายเงินหรือยังอ่ะ
ก็สิออกงานแล้วจากนี้พุ่นละครับจนฮอดเดือนพฤษภา
ฮะ เอาเอาไป เอาไปแล้วยังไม่ได้จ่ายเงินนะนี่
เนี่ยเบิ่งดูคันหลังมันเหรอ
เต็มเดือนเกือบทุกเดือนแล้วครับ งานตอนนี้
มาแมนครีมแหม
กุมภา
ต้องจ่ายกับอังเปาใช่ไหม
มีนาเมษาใกล้จะเต็มแล้วครับแต่ว่า
ฉันตัวฉันเป็นคนออกให้ก้อนแม่จ้า
มกรากุมภามีนา
ออกยัง
อันออกให้ก้อนเมื่อไหร่เดียวก็ดีคือหันมาเร็วเนี่ย
ว่างตั้งแต่มือเดินทางครับ
อันนี้กินบ่
เอาจิเว้าสู่ฟัง
คันเดินทางไกลประมาณสามร้อยกิโลนี่สิ
ดีว่าท่านได้กิน
ว่า
สิหยุดมือหนึงเพราะว่า
ฮะ
วางไหน
เอาจิมาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ
ต้องเดินทาง
ว่า
นอกจากนั้นก็
อ๋อ
ใส่
โต๊ะ
คันมือต่ำกว่าสองร้อย
ครีมบ่
โต๊ะสองโต๊ะสอง
ห้าสิบลงมาเขาเดินทางมือต่อมือได้ แต่ว่าคันไกลกว่านั้นนะครับไปขามใ
อสมใส่ครีมมาหนาคือเกลี้ยงใส่
เอาเมรักแคร์ได้ล่ะ
ห้เจ้าภาพ หยุด
เด้
ปุ๊ก
นะครับ เพราะว่าตามจริงแล้วเจ้าภาพต้องการ
ปุ๊กที่สองกำลังสิเริ่มหัวตะหาหิน
เด้
วันว่างของ สาวน้อย
มันมีสองปุกคนให้มาสองปุก
เดี๋ยวนี้นะครับทีมงานคิว
เออ
บัดนี้ปุกหนึ่งนั่นอินิกมันหวานจะเอาไปใส่
งานของทีมงานนะครับ ก็ขอบคุณ
อ่าอ่า
ว่าจะเป็นเจ้าภาพ
แต่นั่งนั่งเอาไปแล้วนั่งค่าเจนหนึ่งนั่งเลยว่างไว้
หรือพี่น้อง มิตรรักแฟนเพลง
อ่า
ฉันนึกว่านั่งเอาไปเลยบัดนี้ฉันนึกว่าปุกนั่นเป็นปุกที่สองของฉัน
แฟนหมอลำหรือว่าพี่น้อง FC
อ่าอ่า
เจ้าภาพว่าจ้างข้ามป
บัดนี้เอาไปเอามาปุกที่สองนั่น
ีบ่ว่าจะเป็นปี
ได้อยู่น้ำเฮา
หกสี่หกห้าหกหก
กำลังใส่ไปอีกดี
ผู้เจ้า
เดี๋ยวนี้ถือว่า
ๆเนียนบ่
พี่ลำพันธ์หนาหนาใสบักครับ
จองเขามาหลาย
ฉันดี
หนาเนียน
หลายร้อยคิวครับ ตอนนี้ที่จองเข้ามาเข้ากันกำลังเคลียร์
ยังมาเกียงแต่งหน้ากับแปลนดียังวะ
พี่เก๋จะเห็นมันหนาพี่ลำพันธ์บ่บ่มีหอดฝ่าด้วย
ในด้านคิวงาน
อันนี้ขี้ม
นะ
วันสำคัญนะครับ
จะเป็นบ่อยแห้งน้ำลาย
เดี๋ยวนี้ภายในสามปีข้างหน้า
ขี้ม ขี้มยังนี่
พี่น้องบ่บ่ต้องบ่ต้องจองเลยครับเพราะว่าเต็มหมดแล้ววัน
อันนี้เขาขอแต่ใส่ครีมเขาเหมือตัว
คลิปหนาโยด
สำคัญ ยังปีใหม่สงกรานต์
เอาใส่น้ำกันกับอีโยดสิ
วันลอยกระทงวันออกพรรษาจังซี่นะครับ
โอ้กับข้าวนะครับกับข้าวเลี้ยงแขก
เจ้าภาพผู้ที่เพิ่นขาประจำเพิ่นล็อกไว้หมดแล้ว
กับข้าวครับกับข้าว
ก็จงไว้ให้แต่เจ้าภาพโดยทั่วไป
หนาแม่หนุ่ย
นะครับต้องหา
หนาเนียน
ต้องให้หมอลำหามือว่างนะครับเด้ออันนี้บอกทางทางซื้อไป
จะไปหาแม่หนุ่ยยังก่อน
เพราะว่าท่านสิได้เมื่อสำคัญที่ปิดมา มันอาจจะบ่ลงตัวบันไดก็ขอกราบประทานอภัย
แม่หนุ่ย
ในคิวงาน
เชี่ย
ก็ถือว่าขอบคุณขอบคุณบารมี
หนาใสบักครับ
นะ
ของพี่น้องพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาที่ส่งเสริมลูกหลาน
จะเห็นหนาพี่ลำพันธ์ปะ เกลี้ยงบักคักเลยบ่มีหอดบ่มีหอดฝ่า
ศิลปะหมอลำทั้งชุมชนบ้านแพงของเฮาเด้อ
ของเพิ่นของเพิ่นน่ะมันอาจจะเห็นผลเร็วเพราะว่าเราอยู่เราอยู่แต่โฮมเนาะ
ถือว่าเป็นโอท็อป
เออเออ
จังของแม่นุ่ยเนี่ยแม่นุ่ยตากแดด
ระดับ หมู่บ้านของเฮาเป็นการสร้างชื่อเสียงช่วยกัน
อืม ลำลำพันธ์นี่เพิ่นอยู่โฮม
บ่ต้องคิดอย่างไรครับ
ครีม
บ่ต้องคิดว่า
ใช้ครีมไง
เรื่องการได้เปรียบเสียเปรียบ
เขาบอกว่าเขาทักเขาทักหาเธอเธอไม่ตอบเขาไม่อ่านเขา
คิดว่าลูกหลานสาวน้อยเป็นแพง ส่งเสริมให้คนหูจัก
มันบ่เห็นไหมแม่
เขาจะสั่งครีม
มันบ่เห็นเนี่ยบ่เห็นเลยเด้อ
ชุมชนบ้านแพง
ฮะ
ทั่วประเทศทั่วโลก
เป็นครีม
เดี๋ยวนี้ถ้ามาบ้านแพงก็ต้องพูดว่า
ตอนนี้หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้สามกล่อง
บ้านสาวน้อยเพชรแพงอยู่หมองไหนคือบ้านแพงนะครับ
ใช้ใช้ทั้งวงเลย
สามารถพี่น้องการันตีอ้างได้เลยครับ ผมกล้าว่าได้เต็มปากว่าอ้างได้เลย ถ้ามาบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือมาบ้านแพง
พี่น้องฝาก ฝากร้านอ่าโทรศัพท์พี่พรด้วยนะครับร้านใช่ใช่ใช่โมบายโฟน
คนจะหูบ้านแพง คือบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่เปิดบริการแล้วอยู่หน้า
นะครับบ้านมีหมอลำบ้านหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้านหมอลำบัวเล่นบึง
หน้าบ้านปลาร้าแซ่บปากแดง
บ้านเสื้อกก บ้านอาหารแซ่บ
เอา
ต่อไปเจดีย์กสิเซ็ตนะครับเอากสิได้
อันใดนี่ บ่บ่ได้บ่รู้เรื่อง
มีหนามีตาร่วมกันอีกนะครับ
จังก่อนเกิน
บ่ว่าสิเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลายหม่องหลายพื้นที่
ตะกร้าเพชรบ้านเพง
โอ้ยหมอ
วัด
ครูเอ OFFICIAL
นะครับ วัดทางพุ่นสุดบ้านกับวัดป่าสามัคคีธรรมมีโบสถ์
คำพูด OFFICIAL
หายแล้ว
มีวิหารใหญ่
พี่ละดี OFFICIAL
ทาง
ทั้งสามกล่องมาให้ฉันผู้เดียว
วัดเทพประสิทธิ์ก็เป็นวัดที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม
เฮ้ย ให้ฉันผู้เดียว
นะครับ วัดตัวอย่างชุมชนคุณธรรม
ได้เหรอ
ดีเด่นระดับประเทศร้อยหนึ่งในร้อยจังสีวัดเทพประสิทธิ์ วัดนู่นวังแก้ว วัดไตรชัยมงคลนะครับ วัดที่มีนะครับ การ
มักเว้าแล้วมักเว้ามักเว้าเพราะว่าเรามักไหม
ปฏิบัติธรรม นะคร รวมแล้วทั้งสี่วัดบ้านของเฮานี่ก็สามารถเป็นนาเป็นตาในหลายๆด้านของเฮา
งา งา
นะครับฉะนั้นแล้วให้พี่น้อง
งา งาเปิดร้านไปก่อนมือนี้ถ้าไม่ที่เปิดร้านไป
โปรโมทโฆษณาได้เต็มที่ เดี๋ยวนี้บึงแพ่งน้ำเต็มบึง
เปิดไป
เสียอย่างเดียวนะครับโอ้ยเสียดาย
เอาสิไปติดฟิล์มหั่นดอก
คันทหารเฮ็ดปรับภูมิทัศน์ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คงสิงาม แต่ว่าก็รอในอนาคตข้างหน้านะครับ
ค่ะ โอ้ยอัน
ฉะนั้นแล้ว
ซื้อร้านวางเลยก่อนค่ะ
ก็ขอ
ใช่ใช่ใช
นำเรียนให้พี่น้อง
่
ใช่ใช่ใช่
แขกผู้มีเกียรติ
mobile phone
Mobile
ที่มาร่วมงานมื้อนี้
Mobile Phone Service บอกค่ะ
ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเชิญชวนเด้อซอยตัวเอง
จ้า mobile service
ใช่ใช่ใช่ Mobile Phone Service
นะครับ บ่เป็นหยังฝ่ายบริการดูแลเต็มที่
โอ้ Mobile Service ใช่ใช่ใช่
mobile service
Mobile Service
เออ
ปาดผู้ใดหน้าหน้าจอแตกติดฟิล์มซ่อมโทรศัพท์
เจ้าของ บ้าน ป๋าอำนาจบ้านเลขที่สองห้า
หรือโทรศัพท์มีปัญหา แวะได้อยู่บ้านแพง
เจ้าของผลิตภัณฑ์
นะคะเนาะ
น้ำปลาร้าแซ่บปากแดง
จำนำได้บ่จำน ฮะ
จำน้ำก็ได้
จำนำได้ไหม
ตั้งแต่ปีสองปีมานี่ละ
จำนำก็ได้บ่
เพิ่นขายกิจการโปรโมทกิจการคือน้ำปลาร้าแซ่บปากแดง ซึ่งเป็นแบรนด์
เนี่ยเนี่ย
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำปลาร้าสุก
โอ้ย
ถือว่ามีคุณภาพระดับต้นๆของประเทศคือกันครับตอนนี้
สุภตากินนั่นของหวานกับว่าเมิด
ปวดให้กันหรอ
และก็ในส่วนของ
ได้โหลดจ้ะ ไปถ่ายสด
หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
ได้ไป
ถือว่าเป็นบารมีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ
หมอลำมาไปเลยหมอลำมาไปนี่
แม่ แม่สุภาพพอสงกรารน้ำวงศา
หารถแห่ดินี่หารถแห่
นะครับซึ่ง
หาเต้นใส่รถแห่แหม
สั่งลูกไส้มาทั้งสี่คนละครับก็ถือว่าพวกผมกับมีความภาคภูมิใจ ที่มีวันนี้ในระดับหนึ่งถึงบ่ลำบ่รวยก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ ที่พ่อกับแม่สั่งมาให้ลูกได้อยู่จนถึงจุดนี้ แต่ว่าก็ดีใจที่สามารถเฮ็ดให้คนหูได้ทั่วโลก
เมืองเมืองเมืองสุดแมวสมอนในเอาเถือะ
ว่าสาวน้อยเพชรแพงมีผู้ใดแน่นะครับเฮ็ดให้
สุดมาเต้นรถแห่ได้นี่
นะครับมีมือนี้
แต่
เรียบเลี่ยนว่าเรียบเลี่ยน
สุด
บ่แลบ
ก็
สุด
บ่แลบ
ถือว่าเป็นบารมีของคุณพ่อกับคุณแม่นะครับ
สุดมาเต้นรถแห่คือยังสุดอันแห่บุญผะเหวดแท้
ที่สร้างลูกมา
ว่ามันมาอันงานบวช
แล้วก็ บ่ว่าสิเป็นลุงป้านาอาที่ดูแลลูกหลาน
อะ
ลูกมา
นะครับบ่ว่าสิเป็นญาติมิตร
ยืมของไม่ใหญ่มากลูกใหม่
ทุกๆท่านนะครับที่บ่ได้
ลูกไม้ ลูกไม้ตายืม
เอ่ยกันมามื้อนี้ก็ขออนุญาตปากคำเด้อก็ถือว่า
ยืม
ไม่ใช่อยู่ข้างเงี้ยเนอะเนี่ยว่าทอดหมากเฮียใส่อยู่นี่
เว้ายาวแหน่จักหน่อยก็ขอกราบประทานอภัยสำหรับพระคุณเจ้านะครับที่เพิ่นกำลังฉันอาหาร
เอา พระเอกละน้อย
ถือว่า
ลาลาลากลัวซ้องให้แล้ว
รู้สึกมีความภาคภูมิใจครับ
ให้แล้วให้แล้ว
ยินดีพร้อมมื้อนี้มาถึงจุดนี้ได้
ละน้อยลำเพลิน OFFICIAL ค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่าง
หายหายไปสอง
เดี๋ยวคนถามหา
จะน้อยนุ่มโจนะครับภารกิจหลายก็สิได้
สาม
เนี่ยเดี๋ยวคนถามหาเนี่ยมาแล้วนี่นี่
ออกมา นะครับก็คงสิ
มาหนีกันนะ
ออกมาร่วมกิจกรรมหลายๆอย่างเพราะว่าแกเฮ็ดงานตลอดเรื่องกลางคืนเรื่องกลางวันก็มีเวลาพักผ่อนนิดหน่อยนะครับมื้อนี้
บ่ นี่คำพูนี่หมอได้นี่
ก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกัน
หมอแข
อย่าลืมมื้อแรง
เอาหมอแข
ไปผ่อนคลายน้ำกันครับอยู่หม้อไม้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
หมอแขแล้วเสริมจมูกพร้อมเตะ บ่
นะครับ
สุเบิงสัว
ร่วมด้วยช่วยกัน ไปโปรโมท
อืม
ไปทาง
อัน
ดูเบิ้งจะมา
ใดกะ
นี้ไม่พูดอะไร
จักกล่องเบิ้ง
ถือว่า
เลยกินอย่างเดียว
เบิ้งอีนี่กับกล่องหนึง
เดี๋ยวนี้คนหลายครับ บอกเลยบอกได้เลยว่า
อีนี่กับกล่องหนึง
พี่น้อง
ทายผู้เดียว
มาเบิงมาชมนี่ หลายสมองครับ
ใครจะผู้เดียวมา
บ่น้อยหนากันแต่ละหมอง
กินสวยๆดู
ผมนั่งอยู่หนาเวทีผมเหลียวเบิง
อร่อยไหมครับ
มันแตกต่างกับห้าปีขึ้นหลังครับ สาวน้อยเพชรแพง
ใส่ปลาร้าไหมนี่ ของหวานใส่ปลาร้าปากแดงไหม
เข้าไปทั่วประเทศ ไปหลายๆหมอง
ต้องใส่
ใส่ไหม
เที่ยวที่หลายหมองแต่ไปเดี๋ยวนี้
ของหวานสูตรใหม่
รับประกันว่าบ่น้อยหนาวงใดครับก็ถือว่าเป็นหนาเป็นตาให้ครับหมู่บ้านเฮาเด้อ
ของหวาน บวชฟักทองสูตรใหม่ ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าปากแดง
ญาติมิตรพี่น้อง
ปากแดง
เฮ็ดงานอยู่ชลบุรีระยองอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่หลายๆจังหวัดในเขตปริมณฑลครับ
ลาบหมู
เวลาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดง
นี่บางญาญาเจ้าของร้านมานี่
ข้าเจ้าบ่ได้กลับมาบ้านมาซอง ข้าเจ้าก็ได้มาเยี่ยมมายามด้านหลังเวที
เจ้าของร้าน
เอาไว้พอดีเกิด
มาเว้า
ใช่ใช่ใช่
นัวหอมมวน
ใช่
ใช่ใช่
มาเว้าข่าวฝากข่าวมาถึงบ้าน
ใช่ใช่ใช่ โมบายเซอร์วิส
ผมรู้สึกดีใจนะครับ ได้เห็นหลาย ๆบรรยากาศ
ว่าของหวานอยู่ไหน
มีความภูมิใจครับแทนพี่น้องชาวบ้านแพงของเฮา
เลขกัน
หรือว่าไปเป็นสื่อกลาง
ไปจุด
ในการ
เอาก็มาจุดตอนพระอาทิตย์
นะครับ
อันนี้มาจากไสเนี่ย
เยี่ยมยามในการพบปะ
ไปจุดมานี่
หลังจากนะครับพี่น้องหลาย ๆ คนไปทำการทำงานนะครับเพิ่นบ่มีโอกาสได้กลับบ้านเพิ่นไป
แห่มาแล้วจ้ารถแห่มาแล้วจ้า
ใครล่ะ
หมอลำบ้านเฮาเพิ่นก็ดีใจเอาช่วงนี้ก็คงสิขอบคุณเจ้าเพิ่นกับ
ใส่รถแห่
ละ
ทำพิธี
เต่งกับรถแห่นี่สิ
สองสามมือไปใส่เพิ่นถามหา
เป็นคณะกรรมการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย กลับมาพักผ่อนนำกันเด้อขอบคุณครับขอบคุณสวัสดีครับ
เอาตอบดู บัท่านรถเตี่ย
เขาบ่หันกล้องไปหาเลยมั้งเนาะ
เอาไฟบริการเชิญทางในมา มาเก็บผ้าขาวซอยกันไฟบริการมา มาครับมา
ได้
งานแต่งขอบคุณพี่น้องดู
ขอบคุณพี่น้อง
งานแต่งไผ่คำหูบ่
นี่นี่งากับมาแล้ว งากับมาแล้ว
ไปจูดซ้ำเบิ้งสังแถว ไปใส่อีหลีสามมือ
อยู่บ้านรักษาตัว
ไอ้ พอพระผู้วัดกลางเราจักหน่อยๆนะ
เก็บอยากซิมของหวาน
เดี๋ยวถึงสิบนาทีเด้อพ่อ
เอาไปตักเอาไหม
เอามือนี่มือบนพนมมือนี่เนาะ
อยากแหมอยากคือกัน
จุดโลดไปจุดโลด
เอาพี่น้องขออนุญาต
ดีได้ได้เนี่ย
กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อพอกันไหมครับผม
เอาห้าน้อยอ้วน
หลวงพ่อวัดใต้
ยินดีกับ
จะไปใส่อีกวัน
ป๋าอำนาจกับพี่ลำพันธ์
นน
อ้าวปามาดค่ะอยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเด้อทำบุญปี
ด้วยนะครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากโดยความ
ที่สองอยู่เย็นเป็นสุข
ให้
ผูกพัน
ให้ก็ให้แล้ว
อยู่บ้านแพงก็
จังเอาไปให้แล้วฮะเนี่ย
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงอยู่บ้านเรือเห็นมิตรชัยบัญชาเห็น
พวกลูกปีที่สองวันที่หนึ่ง
รุ่น
เพชร
เด้อ
นี้รุ่นนี้แม่นบ่เชิญกลับมาดิ
ปัญญา เรื่องแก่นกัน
ได้ยินมาพวกลูกปี
ฮะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นความเจริญเห็นความ
ที่สองวันที่หนึ่งเด้อหนึ่งมกรา
เอียงของบุญบ้าน
รุ่งเรือง
เออก็คือกันนี่แหละ
วันหยุดอยู่ติ
แม่นว่าสิซื้อพอสร้าง
บ่หยุด
ของอั่งเปากับเดือนธันวาดิแต่ว่าทันได้ว่ามือ
มันพอเมี่ยง แต่ว่าก็อย่างที่
บ่หยุดอยู่แต่ว่าสิมีซ่องเซิน
ท่านผู้ใหญ่เว้าว่าเฮ็ดให้คนทั่วโลกรู้จักด้วยข้อมูลด้วยข่าวสารด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่
โอเคครับพี่น้อง พอกันไหมครับ
เฮ็ดให้
อันเก่ามัน แหลมกว่า
คนรู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เสื้อศาสตร์บ้านแพง
อันนี้สวย
อาบน้ำเองใส่เสียผ้าเองแม่
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย